โรงเรียนวัดแกลงบน ตั้งอยู่ที่ 60/7 หมู่ 3 ตำบลกระเฉด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ปัจจุบันมีนักเรียน 165 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 15 คน โดยมีนายวิษณุชั้นบนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดแกลงบนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีนางสาวนิสาชนประเสริฐศรีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ในปีการศึกษา 2559 โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ระดับดีเด่นระดับเงิน ได้รับรางวัลระดับทองในปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลระดับเพชรในปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2565 และได้รับรางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ในปีการศึกษา 2566 ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดแกลงบนได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังต่อไปนี้ บทที่ 1 ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดแกลงบนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งหมด 6 ห้อง โดยมีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่นจำนวน 6 ห้องคิดเป็น100% มีการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่น มอบรางวัลเกียรติบัตรหน้าเสาธงเดือนละ 1 ครั้งตลอดปีการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มาตรการที่ 1 กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มาตรการที่ 2 บริหารจัดการสถานศึกษาให้ปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้สถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในบริเวณโรงเรียนให้ชัดเจน มาตรการที่ 4 สอดแทรกเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมในและนอกหลักสูตร มาตรการที่ 5 ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นักเรียนประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายกิจกรรมหน้าเสาธงเดินรณรงค์ให้ความรู้กับนักเรียนและผู้ปกครองในวันสำคัญต่างๆ เช่นวันงดสูบบุหรี่โลก มาตรการที่ 6 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อป้องกันให้นักเรียนไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 โรงเรียนวัดแกลงบนได้จัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนร่วมรณรงค์ต่อต้านในวันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติดโลก ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยเก็บข้อมูลจากการเยี่ยมบ้าน 100% ภาคเรียนละ 1 ครั้ง โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงภาคเรียนละ 1 ครั้ง จากการคัดกรองจำแนกได้เป็นกลุ่มปลอด 155 คน กลุ่มเสี่ยง 10 คน กลุ่มเสพ0คน กลุ่มติด0คน กลุ่มค้า0คน และมีการรายงานผลการสำรวจข้อมูลการใช้สารเสพติดผ่านระบบแคแทส มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้กำหนดนโยบายของสถานศึกษาในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา โดยจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อทำการส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษามีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระเฉดและสถานีตำรวจภูธรสำนักทอง และรายงานผลการดำเนินงานการบำบัดรักษาส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่น มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อดำเนินกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์รณรงค์และประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียนและชุมชนภายนอก โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์และช่องทางติดต่อทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเพจ Facebook เสมารักษ์โรงเรียนวัดแกลงบน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบันทึกปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทและรายงานผลการดำเนินงานภาคเรียนละ1ครั้ง มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขและกำหนดยุทธศาสตร์มีวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์และแผนงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการกำหนดการลงโทษโดยการตัดคะแนนความประพฤติและสร้างขวัญกำลังใจโดยการเพิ่มคะแนนความประพฤติจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับโรงเรียนมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีขั้นตอนการดำเนินงานและการบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือและจัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขมีการรายงานผลเพื่อกำกับติดตามและประเมินผลตามปฏิทินการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข บทที่ 2 นวัตกรรมหรือผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนวัดแกลงบนใช้รูปแบบการดำเนินการด้วย STAR Model วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของพิษภัยที่เกิดจากยาเสพติดและอบายมุข 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุขด้วยความมั่นใจ มีเหตุผลและภูมิคุ้มกันที่ดีในการห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนวัดแกลงบนจำนวน 165 คนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน100%เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนวัดแกลงบนมีจิตสำนึกในการปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุข มีวินัยคุณธรรม จริยธรรม และภูมิคุ้มกันที่ดี ในการดำเนินชีวิตให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดแกลงบนได้ออกแบบและพัฒนานวัตกรรม STAR Model เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาตนเองในลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน เห็นการเริ่มต้นอย่างมีเป้าหมาย ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น และปรับตัวเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยผ่านวงจรเดมมิ่งเพื่อให้การทำงานเสร็จสมบูรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียน100%ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข เห็นความสำคัญของโทษของยาเสพติดและอบายมุข มีจิตสำนึกในการปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุขด้วยความมั่นใจมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี 2. ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจ มีเทคนิคการสอนที่ดี มีความรับผิดชอบมุ่งมั่นเสียสละในการปฏิบัติงาน สอดแทรกโทษของยาเสพติดและอบายมุขในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข 3. ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ตลอดจนหน่วยงานอื่น 4. โรงเรียนวัดแกลงบนมีการบริหารจัดการที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เป็นรูปธรรมและชัดเจน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.รักษาระดับเพชรปีที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 บทที่ 3 ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงินหรือระดับทองหรือระดับเพชรจำนวน 7 แห่ง โรงเรียนวัดแกลงบนได้ดำเนินการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนเครือข่ายดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดท่าเรือ โรงเรียนวัดเขาสำเภาทอง โรงเรียนวัดธงหงส์ โรงเรียนวัดธรรมสถิต โรงเรียนสามัคคีราชบำรุง โรงเรียนมาบตอง โรงเรียนหนองละลอก เพื่อจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดแกลงบนได้ดำเนินการจัดตั้งห้องเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดแหล่งเรียนรู้ภายในแสดงกระบวนการดำเนินงานในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดแกลงบนได้เผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้แก่คณะครูโรงเรียนวัดในไร่ คณะครูโรงเรียนวัดธงหงส์คณะผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มเกาะแก้ว และผ่าน YouTube โรงเรียนวัดแกลงบน